สวัสดีท่านผู้ชมอ่ะเราก็จะเดินทางนะ อ่ะเราก็จะเดินทางไป กุสุมานนะท่านผู้ชม เดินทางไปกุสุมาน พอดีว่า น้ำมันรถไม่มีสักคันเลยนะทุกท่าน เออต้องไปด่วน <coughs> คันนี้ น้ำมันรถไม่มีเลยทุกท่าน คันนี้ที่ซื้อมาใหม่น้ำมันรถไม่มีเลยสักหยด เกลี้ยงเลย ขอดถังเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนซาเล้งไม่มีน้ำมันเหมือนกันสักหยดก็ไม่มี ส่วนคันนี้ไม่มีน้ำมันเหมือนกันสักหยดก็ไม่มี <laughs> โอ้ยเวรกรรมจะไปถึงกุสุมานหรือเปล่านี่ ไม่รถที่จอดเรียงรายอยู่นี่ไม่มีคันไหนมีน้ำมันเลยพี่น้องเอ้ย เอา <coughs> ไป หาเติมเอาดาบหน้า ไป อ๋อและที่สำคัญนะทุกท่าน รถคันนี้เนี่ยวันนี้มีนัดดูนะทุกท่าน อ่าเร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 าเล่าเล่าก่อนอย่าเพิ่งไป นะมีนัดดูรถนะฮะ คันนี้นะฮะซื้อมาใหม่นะทุกท่านนะครับคนบ้าเห็ดอยากได้ทรงนี้นะฮะ นางบอกว่าชอบทรงนี้คืออยากได้ อยากได้คันนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้ามีคันนี้แล้วก็คือต้องขายคันนี้ คันนี้คือต้องขายออกนะ เออ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ทั้งหมดเลยมันเราก็ ไม่รู้จะขี่คันไหนนะ เออเอาเป็นว่าเราเราขายคันนี้ไปแล้วก็คันนี้ เก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ใช้ คันนี้ก็ไปใส่สตาร์ทมือไปใส่อะไรก็โอเคอยู่นะทุกท่าน มันจะได้ไม่ต้องสตาร์ทยันเท้าให้มันเมื่อย นะส่วนคันนี้นะฮะ ผมตั้งราคาอยู่ที่ ห้าพัน ลดไม่ได้นะท่าน ถ้าเพิ่มได้อยู่ ตั้งราคาอยู่ที่ ห้าพัน เพื่อที่จะ ขายคันนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะเอาเงินอาจจะ อาจจะนะ อาจจะเอาเงินเนี่ย ไปต่อทุนหาคันใหม่มานะท่านหาคันใหม่มานะ เออคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรซื้อมาประมาณสามเดือน กว่าๆนะท่านซื้อมาประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนโดยประมาณ นะครับไม่มีปัญหาอะไรขี่ได้ปกตินะท่าน แล้วก็ที่สำคัญมันได้สตาร์ทมือด้วยนะ ได้สตาร์ทมือนะครับคันนี้ ต่อราคาไม่ได้นะ ห้าพัน ถ้าเกิดมาแล้วต่อต่อราคาผมก็ไม่ขายนะ นี่สตาร์ทมือนะพี่น้อง นี่ สตาร์ทมือ ไม่ได้บิดไม่ได้เลยเลย ไป คันนี้สตาร์ทมือนะ ก็ขี่ได้ปกตินะก็ยังขี่ทุกวันอยู่ นะครับสองตายายกินข้าวแล้วตรงโน้น เออ ไป ขี่ไปกุสุมาน ไปซื้อน้ำมันนะทุกท่าน มันจะถึงหรือเปล่าน้ำมันรถก็ไม่มี พี่น้องเอ้ย น้ำมันรถแต่ละคันไม่มีคันไหนมีเลย ภาวนาขอให้ถึงร้านค้าเถอะ โอ้เติมสักยี่สิบไปก่อน <coughs> โอ้ไส้เดือนเริ่มออกมาตามถนนหนทางแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยๆไปเอารถคันนี้ ตั้งแต่ซื้อมาเติมน้ำมันเต็มถังมาประมาณสัก ประมาณสัก <coughs> สิบ เฮ้ยอะไร ประมาณสักไม่ถึงสิบรอบนะทุกท่าน อ่ะไม่ถึงสิบรอบนะประมาณสัก หกเจ็ดรอบนี่แหละ ประมาณนี้หกเจ็ดรอบนี่แหละขี่ยาวประหยัดน้ำมันดี ขี่ยาวนะทุกท่าน <coughs> ประหยัดน้ำมันแล้วก็มีสตาร์ทมือให้ มันสำคัญตรงนี้แหละมีสตาร์ทมือให้แต่ว่าต้องต้องไปซื้อแบตเอา เอาฝากถึง คนฝากถึงคนที่จะซื้อรถคันนี้นะฮะ วันนี้ที่นัดมาดูรถนะก็ ปล่อยในราคา ห้าพัน นะเพราะว่าผมซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย นะท่านซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือน ก็เลยขายขายลดลงมา <coughs> ผมก็ไปทำเบรกหน้าเบรกหลังทำหลายอย่างอยู่ แล้วก็ใส่เบาะหุ้มเบาะใหม่ นะแล้วก็มีเปลี่ยนโช้คหน้านะท่าน เปลี่ยนโช้คหน้านะครับ มีเปลี่ยนโช้คหน้าแล้วก็ทำ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่หุ้มเบาะใหม่ นะครับแล้วก็ มีอะไรที่ทำ <coughs> ก็ประมาณนั้นแหละไม่ได้ทำอะไรมากนะก็เปลี่ยนแค่โช้คหน้าแล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเบรกหลังแล้วก็เปลี่ยนเบรกหน้า นะครับขายในราคาขาดทุนนะทุกท่านซื้อมาสามเดือน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับขายในราคา ห้าพัน รถไม่มีปัญหาอะไรขี่ได้ปกติ นะ รถขี่ได้ปกติถ้าเกิดเขาต่อราคาเหลือ สี่พัน ได้ไหมหรือว่า สี่พันห้าร้อย ก็ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนนะว่าขออนุญาตปฏิเสธนะทุกท่าน ถ้าต่อราคาลดลงมาก็จะจะไม่ขายจะเก็บไว้ขี่เอง เพราะว่าคันนี้มันดีตรงที่เราไม่ต้องสตาร์ทเท้า นะมีแบตเตอรี่ดีๆก็เอามาใส่ขี่ได้เลย <coughs> ย้ำว่าเอาแบตเตอรี่ดีๆนะ ไอ้ที่ผ่านมาคันนี้เนี่ยมันต้องสตาร์ทเท้าเนี่ยเป็นเพราะว่า ไม่มีแบตใส่นะทุกท่าน นะไม่มีแบตใส่นะครับผมเอาแบตสกูตเตอร์มาใส่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออมันเก็บไฟไม่อยู่แล้วก็เลย เอามาใส่ชั่วคราวมันก็พอสตาร์ทได้อยู่ นะครับ แต่มันก็ถ้าจะเป็นไปได้ก็ไปซื้อแบตราคา สี่ร้อย ห้าร้อยมาใส่เลยสี่ร้อยอ่ะไอตัวใหม่ตัวใหม่อ่ะ แบตใหม่นะสี่ร้อยกว่าบาท อย่าไปเอาตัวราคาสองร้อยกว่าบาทนะมัน ใช้แป๊บเดียวก็พัง เออ อ่ะคันนี้ก็ขี่ให้ดูเลยนะทุกท่าน ใช้งานอยู่ทุกวัน นะครับวันนี้นะมี ลูกค้าติดต่อสนใจอยากซื้อรถคันนี้จริงๆผมไม่ได้โพสต์ขายนะไม่รู้เขาไปดูมาจากไหนเขาโทรมาขอซื้อเขาบอกงี้ ขายไหม ผมก็บอกว่าขายอ่ารถเวฟนะ เวฟแซดนะท่าน เดี๋ยวก็บอกรายละเอียดเขาแล้วล่ะว่ามีตำหนิอะไรนะ เออ ส่วนไอ้บอกว่ามี สตาร์ทมือสตาร์ทอะไรเนี่ยไม่ได้บอกเขานะท่านว่ามีมีสตาร์ทมือ เออถ้าเขามาเห็นถ้าก็มีสตาร์ทมือก็อย่าต่อเด้อ <laughs> จะต่อราคาไหน ถ้าขายต่ำกว่า ห้าพัน คือไม่ขายนะทุกท่านคันนี้ เพราะว่าคันนี้นี่ขี่มาสามเดือนไม่เคยพัง นะไม่มีพังนะทุกท่าน สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนใช้เองนะ ยังไม่เคยพัง มีแต่สตาร์ทเท้านะไม่ค่อยอยากติดนะ เพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงสตาร์ทถ้าผู้ชายสตาร์ทบาทเดียวก็ติดแล้ว เออถ้าถ้าผมสตาร์ทนะแรงเราถึงไง เออถ้าผู้หญิงสตาร์ทเหมือนคนบ้าเห็ดนะสตาร์ทแงะแงะอยู่มันก็ไม่ติดแหละ สตาร์ทคนไม่มีแรง เออ แต่ ดีๆก็เป็นนี่แหละสตาร์ทมือนี่แหละทุกท่าน แบบสตาร์ทมือจบเลย ภาวนาขอให้น้ำมันไปถึงกุสุมานนะฮะ โอ้โห ขี่ไปเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ย เอาแกลลอนมาด้วย บาย อากาศเย็น แต่เช้าเลย โอเคครับทุกท่าน ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะ รถในราคา ห้าพัน บาทนะก็พอขี่อยู่นะท่านดีกว่าตอนที่ผมไปซื้อเจ็ด เจ็ดพันห้า ตอนที่ผมซื้อ เจ็ดพันห้า เนี่ยมันโชคหน้ามันตาย โชคหน้ามันตายขี่โอ้โหยังกับขี่แบบ ยังกับขี่เกวียนพี่น้องเอ้ยก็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 เวลาตกหลุม แต่ตอนนี้มันดีแล้ว ตกหลุมมันก็ไม่ไม่ไม่เจ็บดาก แล้วก็เบาะก็ไม่ขาด เออ ตกหลุมไม่เจ็บดากอ๋อแล้วก็มีกระจกกระจกทุกท่าน อ่า กระจกเปลี่ยนใหม่ อ่ามีกระจกเปลี่ยนใหม่นะฮะ อ่า โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ